เรื่องลับวิญญาณหลอน หลอนคืนเฝ้าศพ ปกติ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้มาก่อน ว่ามันจะมีอยู่จริง แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่า ผมเนี่ยเจอแบบนี้มาจะๆกับตัวเองแล้ว ขอย้อนกลับไปนะครับเมื่อห้าปีก่อน ผมนั้นอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนล่างของจังหวัดบุรีรัมย์ หมู่บ้านนั้นจะห่างจากตัวเมืองประมาณยี่สิบกิโลเมตร มีต้นล้อมรอบหมู่บ้านเต็มไปหมด แล้วก็มีวัดเล็กๆอายุเก่าแก่พอๆกับหมู่บ้านของเราเลย ผมอาศัยอยู่กับพ่อแม่ และน้องน้องชาย แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อว่าตาเด่น บ้านผมกับบ้านตาเด่น จะอยู่ติดกันเลยครับ ตาเด่นนั้นแกอยู่ตัวคนเดียวลูกเต้าแกก็ไม่มี ส่วนเมียแกนั้น ทราบว่าเสียไปแล้ว ด้วยโรคประจำตัวตั้งแต่ยังสาว แกก็เลยเป็นพ่อม่ายมาจนถึงทุกวันนี้ บุคลิกของตาเด่นนั้นแกจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดจาสุงสิงกับใคร นานๆทีเนี่ยผมกับแกก็จะได้พูดกันถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง แล้วแกก็เอ็นดูผมเหมือนกับลูกกับหลานคนหนึ่ง เพราะว่าแกนั้นเห็นผมแต่เด็ก จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง มีคนนั้นมาบอกว่าตาเด่นน่ะแกตายแล้ว ตอนนั้นผมตกใจมาก แต่ก็คิดว่าเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดา และด้วยความที่ว่าตาเด่นนั้นแกเป็นตัวคนเดียว ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จึงให้ชาวบ้านนั้นช่วยกันจัดงานศพแบบเล็กๆให้แกที่วัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้านเพื่อความสะดวก โดยจะสวดศพสามวัน แล้วจึงค่อยฌาปนกิจ สวดคืนแรกผ่านไปด้วยดีครับ ปกติเลยไม่มีอะไร ชาวบ้านก็ต่างมาช่วยงานศพตาเด่นเรื่อยๆ พอสวดคืนที่สองนั้นมีเหตุการณ์แปลกๆครับ ในขณะที่พระกำลังสวดอยู่ จู่ๆไฟก็เกิดดับลง ชาวบ้านในงานนั้นร้องฮือกันขึ้นมาเลยทีเดียว คือมันมืดไปทั้งศาลา มีเหลือแค่เพียงแสงเทียนที่จุดหน้าศพไว้เท่านั้น ไฟฟ้านั้นดับไปนานทีเดียวครับจนชาวบ้านนั้นต่างทยอยกันกลับบ้านจนหมด แต่พ่อผม ได้วานให้ผมนั้นนอนเฝ้าศพเป็นเพื่อนเณร โดยที่คืนนั้นจะเหลือแค่ผมกับเณรสี่รูป แล้วก็ลุงสัปเหร่ออีกหนึ่งคนเท่านั้น ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว พวกเราก็นอนกันอยู่ที่พื้นศาลาหน้าโลงศพกันเลย คืนนั้นน่าจะราวๆประมาณตีหนึ่งกว่าๆในขณะที่ผมนั้นกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเคาะโลง ผมกำลังงัวเงียก็ไม่สนใจอะไรคิดว่าคงเป็นแมวของวัดมหาลัยกิน แล้วเสียงก็เงียบหายไปสักพักหนึ่ง พอผมกำลังจะงีบหลับอีกครั้งหนึ่งเสียงนั้นมันก็ดังขึ้นมาอีก คราวนี้เสียงมันดังตลอดเวลาไม่หยุด จนผมรู้สึกไม่ไหวแล้วเลยเปิดผ้าห่มหันไปดู เห็นเป็นชายแก่ยืนหลังค่อมอยู่หน้าโลงศพ ผมก็เอ้ย ลุงสัปเหร่อแกคงได้ยินเสียงเหมือนกับผมเลยเดินไปดูละมั้ง แต่พอผมหันกลับมามองตรงที่นอนปรากฏว่าลุงสัปเหร่อแกก็ยังนอนอยู่ข้างผมนี่เอง รวมถึงเณรอีกสี่รูปครบเลย จังหวะนั้นผมรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีผมค่อยๆดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดจนถึงจมูกแต่ก็ยังคงเปิดตาไว้ พอผมหันกลับไปมองอีกครั้งหนึ่งก็เห็นชายแก่คนนั้นแกค่อยๆหันมาแล้วผมก็ต้องตกใจมากเพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้นก็คือตาเด่นครับ ถึงจะมืดไปนิดแต่ผมจำได้แม่นเลยครับว่าเป็นตาเด่นเพราะแสงเทียนที่จุดตรงหน้าศพมันส่องเห็นใบหน้าของตาเด่นนั้นได้ชัดเจนมาก และสิ่งที่ทำให้ผมนั้นแทบช็อกเกือบจะหมดสติก็คือตาเด่นแกหันมาจ้องผมแต่ตัวแกไม่ได้หันมาด้วยสิ ภาพที่เห็นติดตามเลยครับรีบหันกลับมานอนคุมโปงตัวสั่นเหงื่อแตกท่วมตัวเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าแกค่อยๆเดินเข้ามาหาผม พร้อมกับได้ยินเสียงคนสวดมนต์พึมพำพึมพำอีกด้วยผมเลยตั้งสติพูดไปว่า
ตาเด่นอย่ามาหลอกนบเลยนบกลัวเดี๋ยวนบจะทำบุญไปให้นะครับ
จากนั้นเสียงที่กำลังเดินเข้ามาก็หายไปเฉยๆ ส่วนผมนั้นหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาอีกทีหนึ่งตอนเช้า ผมเลยเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้กับลุงสัปเหร่อฟัง สัปเหร่อจึงบอกว่า
เมื่อคืนนะ ข้าก็เห็นไอ้เด่นมันมายืนตรงหน้าโลงตรงนั้นแหละ ข้าเลยสวดมนต์อยู่อย่างนั้น ไม่กล้าปลุกเองกลัวเองจะกลัวเอ้ยไม่คิดว่าเองจะเห็นเหมือนข้าว่ะ
ผมก็คิดในใจ
เออเสียงสวดมนต์เมื่อคืนนี้ลุงสัปเหร่อนี่เอง
พอเรื่องนี้รู้ไปถึงหูชาวบ้าน ต่างก็ขนลุกไปตามกัน จนถึงวันที่สามได้ทำการฌาปนกิจศพตาเด่นไปเรียบร้อย และวันนั้นเองผมก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับตาเด่นด้วยเช่นกัน กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกับคลิปหน้าได้ใหม่ สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ